สวัสดีคร
เป็นัไงนะในที่สุดก็มาถึง
บ
part ของเราแล้ว
โล่ง โล่งใจมากครับผมโล่งใจ
เออ เออ
เพราะว่าตอนแรกก็อย่างที่พี่นิวบอกเนาะวันที่ Final อี พี ก็คือแบบตอนแรกมีมีการคุยกันตลอดว่าเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะไม่ทำอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็แบบว่าพอได้เห็นแบบบนจอมอนิเตอร์ของทุกคนว่าเอ้ยเขาจะทำจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบโล่งใจแล้วก็ดีใจมากๆดีใจกับ
เออ อืม
เอ่อหลิวด้วยดีใจกับทุกคนด้วยที่แบบเออเราเราได้ไปกันต่อครับผมอืม
อืม จริงๆมันก็น่าจะได้ไปกันต่ออยู่แล้วแม่เพราะว่าบอกว่าด้วยเคมีของคุณสองคนแล้วมันดีมากๆเลยหลายคนชมเลย
อ่า จริงเหรออันนี้ขอบคุณมากครับคือด้วยความแบบเราเราเป็นนักแสดงเราก็ไม่รู้หรอกว่าเออคนดูเขาคิดยังไงกับเราอะครับเราก็แสดงความเป็นแบบธรรมชาติความเป็นตัวเองครับผม
อืม แต่ว่าใต้ฟ้าไต้ฝุ่นเนี่ยมันจะดราม่าสัสๆเลยดีพี่เวอร์ยังไงล่ะมันจะยังไงล่ะเนี่ย
เออ
น้ำตามันจะเปียกปอนกันหรือเปล่า
จริงๆมันเป็นบทที่ท้าทายกับผมมาก
อืม
ครับแล้วก็โชคดีคือมันเป็นบทที่แบบหลิวถนัดคือหลิวถนัดดราม่ามากแล้วก็พี่นิวด้วยพี่นิวถนัดทำซีรีส์ดราม่าอย่างเช่นแบบถ้าทุกคนได้ดูก็ด้ายแดงองศาศูนย์เนี่ยครับคือทุกคนไว้ใจงานพี่นิวได้เลยเดี๋ยวผมขอไปซ้อมร้องไห้ก่อน
อ่า เออ
จะได้เผื่อเผื่อต้องใช้ในเรื่องเลยครับ
เออมันจะขนาดไหนขนาดแบบว่าเราโผล่มานิดนิดมันยังขมเลยอ่ะแล้วที่เดี๋ยวเรามาเต็มเต็มมันจะขมขนาดไหนไม่รู้ว่า
อืม ผมว่าถ้าทุกคนดูน่าต้องเติมน้ำตาลเตรียมน้ำตาลมาเติมหน่อยเพราะว่าน่าจะขมมากเพราะจากนิยายคือแบบ คือในมันจะมีสองเล่มเนาะเล่มแรกคือแบบเศร้ามากแล้วเล่มที่สองถึงจะแบบเอ้ย happy อะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ต้องรอดูยังไง
เออ แต่ครึ่ง part แรกเราจะดูจนแฟนๆทุบหรือเปล่าว่าทำลายต้นหลิวนี้
ไม่คือเพราะแรกคือถ้าดูจริงคือตัวละครต้นฟ้าเนี่ยพยายามจะแบบ ไปคุยกับน้องพยายามจะแบบว่าเออไปหาอะไรเงี้ยแต่เป็นน้องที่แบบว่าบ่ายเบี่ยงเพราะว่าเขามีแบบความลับอะไรบางอย่างที่ที่ไม่อยากบอก
อืม แต่ว่าเขาเมินเรานะเขาเชิดเรานะ
อืม ใช่เขาเมินเราก็ถ้าทุกคนได้ดู อี พี สุดท้ายก็คือแบบ ผมไม่อยากโดนเมินแล้วอ่ะ อืมเงี้ยครับใช่
อืม มันทิ้งไว้ให้เจ็บอยู่นะ
คือไต้ฝุ่นน่ะใจร้ายผมต้นฟ้าใจดีจริงๆจริงๆก็ดูในซีรีส์ได้อืม
เออ เฮ้ยจริงเหรอ แล้วยังไงมามามีมามีจะให้กำลังใจคุณหรือว่าคุณจะโดนมามีตี
โอ้ยก็อย่าตีกันเลยนะฮะถึงตีก็อย่าตีแรงอะไรเงี้ย
เอ อถึงว่าในซีรีส์มันจะขมแต่ในความเป็นจริงมันหวานมากนะบีเวอร์ช่วงนี้
จริงเหรอก็ก็ตามที่ทุกคนเห็นกันครับผมอืม
เออขนาดเมื่อวานนี้คุณไปออกอีเวนต์กันแบบรู้สึกว่าเอ้ยแบบคู่เรามันสนิทกันมากขึ้นไหมบีเวอร์
อ่า ใช่ผม มากขึ้นเลยครับคืออย่างที่ผมบอกคือในตั้งแต่สมัยสามเรื่องแรกคือแบบเราจะไม่พยายามแบบว่าเฮ้ยเราสนิทกันมากให้แบบคนดูได้เห็นอะไรเงี้ยคือเราจะ ให้เวลาเป็นตัวนำพาผมรู้สึกว่า
ให้รักนำทางอะเหรอเออ
อ่าให้น้ำทาก็ได้คือผมเป็นคนที่แบบอ่าคือถ้าเพิ่งเจอใหม่ๆผมไม่สามารถแบบเฮ้ยผมสนิทกับคุณมากแล้วผมต้องบอกคนอื่นว่าสนิทกันมากเนี่ยผมปล่อยให้เวลามันพาไปเรื่อยๆแล้วแบบทุกคนที่ได้เห็นน่ะ
แล้วมันพาไปที่ไหน
ก็พาไปเรื่อยๆก็ผมบอกไม่ได้อืมถ้าทุกคนได้เห็นจะจะเห็นเองว่าเออเราแบบเราสนิทสนมกันมากขึ้นเราซิงค์เราสามารถคุยกันได้แบบทุกเรื่องครับผมอืม
เออ อย่างเมื่อวานนี้แบบแบบมีช็อตนี้ที่เห็นแบบแฟนๆถ่ายมาตอนรวมคนแบบว่าแอบเห็นในไทม์ไลน์ที่บอกว่ายิ้มหวานให้เราซีรีส์อยู่ดีพวกคุณก็เอียงคอให้
ตอนท้าหวานๆเอออันนั้น miracle นะ
เออสุดยอดเลยทุกคนบอกว้าว
ผมก็ คือมันเป็นไปเองครับตามแบบ
เออ
ตามธรรมชาติ
แล้วก็องศาเดียวกันหน้าเดียวกันด้วย
เออประเด็นคือมันข้างเดียวกัน
เออ
งงเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับคือเป็นหลักฐานเพราะว่าเราเรา sync กันมากขึ้นอ่า
เออเป็นไงว่าต้นหลิวเขาน่ารักไหมน่ารักนะระหว่างน่ารักกับน่าแกล้งอะไรมันมากกว่ากัน
โหยพอๆเลยอ่ะคือยังไงดีคือน่ารักเขาน่ารักอยู่แล้วทุกคนทุกคนรู้นะครับส่วนหน้าแกล้งนี่คือแบบตอนแรกผมไม่แกล้งเขาเลยเพราะว่าคนในกองแกล้งเขาบ่อยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะสมมติผมจี้เขาสมมติว่าเขาอยู่เฉยๆเงี้ยแล้วผมไปจี้เขาใช่ไหมเขาจะพูดสิ่งในใจออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออใช่เพราะเห็นอย่าง อี พี สุดท้ายคุณก็พยายามแบบรอจังหวะการเผลอของเขาก็
เออ
คือพยายามจะแกล้งเขาตลอดเวลา
ผมกลัวเขาแบบนี่ไงหมด energy ไงอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนแบบว่าหมด
อืม
energy ง่ายเนี่ยเขาแบบผมเลยต้องเติม energy ให้เขาช็อตไฟไปทีนึงเออ
ช็อตเขาเลยนะเขาสะดุ้งเลย
สะดุ้งแล้วก็มาตบตบมาตบ
ตีขาใช่ไหม
เข่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าในบรรดาสี่จิ๋วเขาคือจิ๋วเล็กสุดเลยนะจิ๋วหลิวสุดเลย
จริงตัวเล็กมากตัวเล็กมาก
เออ
มันก็ดีแล้วนะ
เออ
<laughs> ผมก็ดีแล้วมันดูเหมาะสมกัน
เป็นยังไงเวลาแบบอยู่กับต้นหลิวมันเป็นมันแบบยังไงบ้างเวลาอยู่กันแบบเราอยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ไงบ้างเหรอ อืมเป็นยังไงบ้างเหรอคือผมตอบไม่ได้เพราะว่าณตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นยังไงอะคือมันเป็นแบบมันเป็นความสบายใจแล้วกันคือแบบ ถ้าเราอยากจะคุยอะไรก็คุยอะไรเงี้ยหรือว่าเราอยากจะแบบมีมุมส่วนตัวแต่ละคนก็ก็ส่วนตัวแต่ว่าเราก็จะอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วเราจะสัมผัสได้ว่าเออเขาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับอืม
คุณรู้สึกไหมว่าแบบว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ต้องมาร่วมงานกันจนแบบเนี้ยมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเขามีอะไรมาเปลี่ยนแปลงในตัวเราบ้างไหม
อืมเปลี่ยนแปลงเหรอ จริงๆผมรู้สึกว่าเขาเป็นน่าจะเป็น partner ที่แบบในการทำงานที่แบบว่าทำให้เราแบบเติมไฟเรามากมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเราก็ทำงานเออก็อยู่มาประมาณนึงครับผมแล้วก็แบบเพิ่งมาเจอ partner เนี้ยที่รู้สึกว่าทำงานแล้วมันคลิกกับเราแบบที่สุดเลยครับแล้วก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบทำงานในการแบบออกอีเวนต์เนี่ยเจอผู้คนอะไรเงี้ยมากขึ้นครับผมถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีครับผม
เหมือนเขาเป็นความน่ารักรอบๆตัวเราอย่างนี้ได้ไหม
ก็อันนั้นก็อันนั้นก็ถูกอันนั้นก็ถูกแต่ไม่ใช่แค่ผมไงคนอื่นก็น่ารัก
เออ เออแต่ว่าแต่ว่าเราก็สัมผัสได้ว่าคุณเองก็เหมือนแบบเป็นทำให้หลายคนค้นพบต้นหลิวเพิ่มขึ้นจากการมาอยู่กับบีเวอร์นะ
เออ จริงเหรออันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าคือผมมีความคิดอยู่แล้วตลอดตลอดว่าแบบถ้าเราได้ร่วมทำงานกับใครอะแบบ อยากให้เขาแบบมีคนรักเขาเยอะๆมากเพราะว่าทุกคนเป็นคนที่น่ารักอะไรเงี้ยทุกคนเป็นคนที่แบบเออคือแบบถ้าคุณจะอยากรักศิลปินสักคนหนึ่งอะก็ควรจะเป็นพวกเขาควรจะเป็นหลิวอะไรเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนน่ารักมากจริงแล้วก็คือถ้าทุกคนได้ดีผมก็ดีใจไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเรามาด้วยกันเนี่ยเราต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
อ่า ทุกคนถูกรักแล้วเรารักเขายัง
<laughs> รักรักรักเออ
เออไหนบอกความน่ารักของต้นหลิวมาสักสามข้อสิ
เขาน่ารักเหรอ เขาเป็นคน <laughs> เป็นคนเดือดๆอ่ะคือแบบว่าเขาแบบเขาจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย แต่เวลาเขายิ้มทีก็แบบโลกสดใสไปเลย
เออ
ใช่เหมือนผมเคยพูดไปแล้วว่าชอบให้ให้ให้แกยิ้มอะไรเงี้ยมันมันดูสดใสดีอะไรเงี้ยครับข้อที่สองคือเขาเป็นคนแบบ take care อะไรเงี้ยครับถึงคือเขาจะเป็นคนละสไตล์พี่เอิร์ธอะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้เหมือนพี่เอิร์ธแต่ว่าเขาจะเป็นคนแบบรู้ตลอดว่าเราทำอะไรเราแบบว่าเออเราต้องการอะไรเขาจะมา take care เราตลอดนะครับผม
คอย support เรา
ใช่ประมาณนี้ส่วนข้อที่สามรู้สึกว่าอืมก็จริงๆก็เป็นความสบายใจ คือผมเป็นคนชอบแบบว่าผมเป็นคนชิวๆว่าตามหลักผมชอบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วเขาก็เป็นตรงนั้นให้ผมได้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งน่ารักแล้วกันครับรู้สึกดีที่ได้ทำงานร่วมกันครับผม
อย่างเรื่องนี้เขาเป็นความน่ารักแต่เดี๋ยวในเรื่องเขาจะร้องไห้เราจะสงสารเขาไหมอ่ะขนาดเห็นที่มีคนปล่อยมาที่แบบว่าเป็นเวิร์กช็อปหรืออะไรที่เรา
อ่า
มันน่าสงสารมากเลยนะพี่เออ
น่าสงสารมากน่าสงสารมากแต่ว่า ก็ตาม
ใจเรามันจะไหวเหรอใจเรามันจะแข็งพอเหรอ
ผมจะพยายามฮะผมจะพยายามเต็มที่เพื่อให้แบบว่าเราไม่ร้องตามเขาอะไรอย่างนี้
เออ
ไม่มันเป็น เรื่องของพอพอต้องเข้าตัวละครอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดแบบตัวละครเนาะ อืมก็จะพยายามแบบว่าเป็นต้นฟ้า
แล้วถ้าเป็นพี่วีเวอร์ล่ะพี่วีเวอร์จะมองว่าไง
ผมสงสารพี่สงสารอะไรเงี้ยผมแบบ
เออเขาจิ๋วเดียวนิดเดียวนะ
เออ คนร้องไห้ผมไม่ไหวอะผมต้องแบบ เข้าไปปลอบเข้าไปอะไรอืมใช่ไม่ได้จริง
เออ แล้วอย่างนี้เราจะอยู่ support เขาในซีนที่เขาต้องร้องไห้หรือเปล่า
ต้องถามผมก่อนอยากอยากให้อยู่ไหม <laughs> คือถ้าเขาอยากให้อยู่ผมก็จะอยู่ตรงนั้นแหละอยู่แบบอยู่หลังมอนิเตอร์อยู่อาจจะบอกหลิวร้องอีก
เออ เอ้า
ร้องอีก
ไม่ใช่ต้องหยุดร้องเออต้องหยุดร้อง
<laughs> ยังไม่พอ เอาละเอาละผิดผิด อ่ะหยุดร้องได้แล้วอะไรอย่างงี้ครับผม
เออแล้วอ่ะงั้นเราเคยเห็นเขาร้องไห้เรามีวิธีไงปลอบใจเขาไม่ให้เขาร้องไห้
ผมอะก็ง่ายๆเพราะตบไหล่แบบเอ้ยแกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยให้แบบแกหลุดแบบจากสิ่งที่แกคิดออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเราก็จะมีวิธีที่แบบว่าจะแบบเล่นร้องไห้เนาะจะมีมีวิธีคิดต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็จะแบบเออแบบไม่เป็นไรมันโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออ เออแล้วพี่ต้าฟ้าจะมีน้ำตาซึมไหม
ต้นฟ้าต้นฟ้า
แล้วต้นฟ้าจะมีน้ำตาซึมไหม
โอ้ยหัวซึมแน่คือผมเป็นคนร้องไห้ยากแต่ว่าเหมือนถ้าเจอคนที่ร้องไห้แบบน่าสงสารนะผมจะร้องตาม
เออก็หรองั้นเราจะร้องไห้ตามไหม
ใช่
ไหนเธอบอกจะให้เขาร้องไห้อีกไง
ก็ก็ต้องรอดู <laughs> อันนั้นแกล้งอันนั้นแกล้ง
อ๋อแล้วจะไปโอบนะโอบนะ
โอ้อยู่แล้วโอ้อยู่แล้ว
เออโอ้แล้วซื้อตุ๊กตาห้อยกระเป๋าให้เขานะเขาชอบมากเลยนะ
เอาจริงเหรอ
เออ
อ่ะได้สิได้สิ
เขาชอบพวงกุญแจห้อยกระเป๋าคุณต้องซื้อซักให้เขาสักอันแล้วนะ
เดี๋ยวมาอ่าอ่าหนึ่ง take แล้วให้หนึ่ง take ซื้อให้หนึ่งตัว
โอเคเดี๋ยวพี่มีขายอะซื้อต่อที่เลยไหม
นี่คุณค้ากำไรเกินคนนะฮะเนี่ย
ไม่ใช่เอาถามหน่อยแล้วแบบว่าถ้าอย่างเงี้ยเอ่อ ตอนเปิดตอนนี้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนอกจากเป็นบทแล้วอ่านบทแล้ว
อืม จริงๆผมว่าทำใจให้มันโล่งดีกว่า ใช่เพราะว่าจริงๆ
ปล่อยใจปล่อยใจเหรอ
ใช่เพราะว่าจริงๆมันกดดันนะครับในวันที่สองเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพันหนึ่งก็ทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะกด
เขา เฮ้ยเราก็ทำดีเราก็ทำดีเราก็เป็นคนทำดีเหมือนกัน
อ่า ผมก็พยายามคิดว่าเราก็แบบโฟกัสที่ตัวเองไม่สวด
สวดมนต์ไหม
รู้สึกอันนี้ต้องพึ่งตัวเองอย่างเดียวเออรู้สึกแบบเราเตรียมตัวให้พร้อมทำใจให้สบายแล้วก็โฟกัสมีสมาธิกับ
เออ
character กับบทกับคู่ที่เราได้เล่นอะไรเงี้ยครับ
เราจะไปจับเงินจับมือกับพี่เงินกับพี่โอ๊ตไหมว่า เราต้อง
จับจับจับคือพี่เงินคุยกับผมตลอดว่าเฮ้ยไอ้น้องไปด้วยกันเว้ยอะไรเงี้ยเราเต็มที่เลย
เออ
เงินบอกเดี๋ยวกูจะ
พี่ใหญ่ช่วยอะไรเราวะเลย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าช่วยอะไรได้ พี่เงินบอกเดี๋ยวกูจะไปฟิตเนสให้หนักขึ้นกว่าเดิม
เอา
ผมพี่เงินพอแล้วคันนี้ก็มันก็ใหญ่เกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เงินถ้าขอความช่วยเหลือเหรอ ไม่น่าได้สิ่งที่ดีเท่าไหร่ <laughs> แต่เราก็ไปด้วยกันใช่คือเราแก๊ง
แต่เราก็คาดหวัง
part สองเราสนิทกันอยู่แล้วครับผม
อ่า
ทั้งโอตทั้งพี่เงินอืม
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรารู้แน่นอน pilot ได้ถ่ายละ
อ่า
fan meet ที่มาถึง spoil แบบซีโชว์คู่เรามันจะเป็นยังไง
อืม เอางี้ถามถามก่อนอยากได้โชว์คู่นะอยากได้เพลงแบบเศร้าหรือเพลงรัก
เฮ้ยอยากได้เพลงเต้นเหมือนเขาวที่แล้วอ่ะ
เอาหรอมันจะไม่ซ้ำหรอ
ไม่แต่ว่าก็เพลงอื่นอ่ะ
ครับ ไม่ได้ยังไม่ได้ spoil คือผมถามเฉยๆว่าจะเอาอะไร
ไม่ก็ อยากได้เหมือนคราวที่แล้วอยากได้แบบนั่งบนขา
อ่าจะเป็น moment นะเนอะ
เออ
เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดูเพราะว่า
มันหนักไหมมันมันนั่งหนักไหม
ไม่หนักไม่หนัก
เออแล้วงั้น
ตัวนิดเดียวเอง
งั้นเปลี่ยนจากนั่งตักเป็นอุ้มเลยไหมอุ้ม
อุ้ยอ่าถ้าถ้าคุณกดบัตรมาดูอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมอุ้มให้ดูเลย
เออแต่ว่าพี่เก็บตังค์ที่บีเวอร์ได้ไหม
แต่ผมต้องเห็นคุณนะ โอ้ยผมก็ไม่มีตังค์เหมือนกันช่วงนี้ <laughs> อยากอยากอยาก
เออ
ไปเก็บที่หลิวหลิวรวยช่วงนี้
เออแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขารวย
ได้ของขวัญเยอะแยะหมด เอาเขาช่วงนี้ผมเขาถ่ายงานเยอะนะครับแล้วก็เขาก็แบบมีของขวัญได้จากแฟนคลับเยอะแยะเลย
แต่ว่าวันเรื่องแต่เกียร์นะแต่เรายกช่องเงินให้เขาเหรอ
ฮะให้
แต่เรายกช่องเงินให้เขา
ดูให้เขาถือ <laughs> ให้เขาถือ
ให้เขาถือเฉยๆเหรอ
แต่ว่าเขาเข้าใจเข้าใจว่าผมให้ให้เขาถือแกล้งแกล้งเขาเฉย
แล้วเราไม่แบ่งให้เขาเลยเหรอ
แบ่งให้ก็ผมก็มันจะให้เป็นเงินผมแบบ feel แบบเลี้ยงข้าวบ้างไปอะไรบ้าง
อ่ะอย่างงั้นอย่างเมื่อวานเนี้ยอ่ะเฮียบีเวอร์เลี้ยงอมวยตัวเล็กยังไงวะเมื่อวานเนี้ย
ผมติดไว้ก่อน เมื่อวานก็ติดไว้เพราะว่าทุกคนแบบยุ่งมากคือผมต้องไปงานต่ออ่าก็เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวตอนหลัง
อ๋อ ก็ ก็เฮียก็ยกช่อให้เลยให้หมวยตัวเล็กไปเลย
เดี๋ยวมันบ้านแอดมินผมจะด่าผมว่า
ไม่เป็นไรพี่พี่แอดมินเข้าใจ
<laughs> หรอ จริงก็ว่าเนี่ย
เชื่อพี
ไม่ผมมันจะไม่ให้เป็นเงินเพราะว่ามันจะดูแบบ
่ ให้เป็นเรา
เออให้เป็นตัวผมเอง แต่เขาจะเอาแบบไม่รู้นะ
เขารับอยู่แล้ว
ถ้าถ้ารับก็ดีเลยครับเพราะว่า
เอางั้นลองฝากไปบอกเขาสิ
ฮะ
รับฝากไปบอกต้นหลิวซีรับไหมแล้วพี่ยกตัวไว้ใจให้
เพราะว่า ตรุษจีนปีนี้สนใจรับหนุ่มตีเพิ่มไหม
เออ ต้องบอกแล้วถามใคร
ทำหลิวทำหลิว
เออ
เอ่อหรือถามคนดูก็ได้อะ
เอาของต้นหลิวแล้ว
อ่ะทำหลิวทำหลิวอ่ะ
เอออ่ะสุดท้ายพี่วิวว่าฝากหน่อย
ครับ ครับก็ฝากซีรีส์นะครับ Forever You นะครับ part ที่สองนะครับก็กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้นะครับยังไงก็พอติดตามมาจะได้ดูในปีนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ฝาก ของอีกสองคู่ที่เหลือนะครับมีเอ่อ อาทิตย์ดาวตกนะครับแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาวด้วยนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตนะครับกดบัตรวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับมีคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้ก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ